ดีครับนานาปลากัดทุกๆคนนะครับ อันนี้ปลาสีบูมนะครับ ที่ผมได้เพาะไปก็ ลูกปลาเริ่มฟักเป็นตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมลูกลูกปลาให้ดูนะครับ นั่นนะนะครับ เป็นตัวแล้วนะครับตอนนี้ คอกคอกบูมนะครับ บูมแบ็กสตาร์นี่แหละ เป็นตัวหมดแล้วนะครับ นี่เขาคือไข่ที่ยังไม่ฟักนะครับบางหน่วย นั่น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 ครับที่เขากำลังฟักเป็นตัวนะ นี่นะครับ นะครับผมนั่นแหละลูกมันฟักลูกก็ฟักเยอะมากเลยครับ แล้วผมก็จะปิดเออเออ กระมังปิดไว้ก่อนนะครับ เพื่อ ไม่ให้ปลามันตกใจนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ เราก็จะมาดูอีกคอกนึงนะครับ คอกนี้เป็น เลดเอลบอยนะครับ ดูนะครับว่ามันจะฟักเป็นตัวกันหรือยัง ตอนนี้ก็คอกนี้ก็ฟักแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ นี่ นั่นแหละครับ ลูกปลาก็ได้อยู่ที่ใบไม้นั่นแหละ นี่ครับนั่นก็มีลูกปลาอยู่ด้วยนะครับ นี่ปลาปลาครับ เลดเอลบอยนะครับพวกนี้ ก็ปลาผมเขาก็กลัวๆหน่อยนะครับ เขากลัวแสงนะครับผมเปิดแฟลชไว้ด้วย ผมคนอื่นห้ามทำเหมือนที่ผมเกลี่ยไปแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันอาจจะปลาปลาอาจจะกินลูกปลาได้ครับ นะครับปลาปลา ปลาปลาสวยมากครับ ลูกลูกก็เยอะนะครับตอนนี้ เดี๋ยวมันจะปลาไปดูกอกกอกอื่นๆนะครับแค่นี้นะครับ ตอนนี้ก็มาอีกกอกสองกอกสามกอกตรงนี้แล้วนะครับแล้วก็พาไปดูอีกสองสามคอกอีก นี่ครับอีกหนึ่งคอกครับ คอกนี้ก็เป็นตัวแล้วนะครับ เป็นแบ็คแบ็คสตาร์เนื้อดำนะครับ ตอนนี้ผมก็เริ่มเป็นหวัดนะครับ แต่ไม่ใช่ติดเชื้อนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้ติดนะครับ มาดูไหมนะครับ เมื่อกี้เด็กเด็กมันเรียกครับ นี่ก็คือลูกปลานะครับ นี่ครับ ผมไม่กินไข่ตุ๋นนะครับ ไข่ตุ๋นยังมีอยู่นะครับนั่นแหละขาวๆก็คือไข่ลูกปลาเยอะมากของนี้ ก็อีกกอกหนึ่งครับ กอกนี้คือดิโมครับ เดี๋ยวผมหาลูกปลาให้ดูก่อนนะครับ ลูกปลาคอกนี้น้อยครับประมาณยี่สิบสามสิบตัวได้ ออกมาแล้วนั่นแหละครับ ลูกปลาผม หาให้ใหม่ครับดีครับ มันก็ไม่ได้น้อยนะครับพวกนี้ พอดีพอดีครับ นี่นะครับ ผมจะหาให้ดูนะครับ ลูกปลาก็ก็กลัวๆนะครับอันนี้นี่ครับลูกปลาก็ยังอยู่นะนั่นนะครับดำๆครับ น้อยมากครับพวกนี้ ปลาไปดูปลาที่ผมขุนไว้ประมาณสิบกว่าตัวสิบกว่าตัวนะครับ ก็นี่นะครับปลาที่ผมขุนไว้ที่ผมถ่ายคลิปนั้นไปนะครับ นี่ครับ ขุนไว้ในขวดน้ำโค้กนะครับ ประมาณสองสามลิตรได้ครับ นี่ครับแบ็กสตาร์นะครับเนี่ยคือป้อปลาของของนี้นะครับ คู่กับตัวนี้ครับ ตัวนี้ อันนี้ก็แบ็กสตาร์ด้วยนะจะ จะว่านะครับ นี่ก็คือนิโม่ คอกที่น้อยครับคอกที่ลูกน้อย แล้วก็นี่ก็คือ แบ็กสตาร์ใช่ไหม ใช่คงจะเอ้ยไม่ใช่แบ็กสตาร์ดิ อะไรอ่ะ ผมลืมนะครับอันนี้ผมก็จำไม่ค่อยได้ เมียครับแล้วก็ อีกตัวสองตัวนะครับ อันนี้แหละครับมีอีกนะครับแต่ผมให้ดูอีกกอกหนึ่งกอกที่ผมผสมได้แรกๆเลยนะครับ เกือบหนึ่งเดือนนะครับ ก็คืออีกหนึ่งคอกนะครับ ลูกตัวไวมากครับนี่ตอนนี้ไม่ถึงหนึ่งเดือนทีนะครับ ผมให้กินไข่ทุนครับทุนคอเล็กเกิดนะ แล้วก็ให้เขากินอะไรแดงด้วย ก็ช่วงนี้ก็ให้กินไก่ทุนเนี่ยเพราะว่ามันจะโตไวนะครับ นี่นะครับนี่นี่มีสีด้วยครับบางตัว สีเริ่มลอกแล้วนะครับสีน้ำข้าวนะ นี่ครับ แค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องผมและกดกระดิ่งเพื่อให้มีกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ